มันผู้นั้นฝาก
สำบายดีพี่
เตรียม
ผู้นี้ฝาก
น้องสบายดีเอฟซีทุกคน
พร้อมเบิดเลยวะ
บ่บ่แม่นของตัวเองนะ
ก็
บ่ดีพี่น้อง อ่าเขาเจ้าฝากให้ลูกเขาเจ้า
ออกมาส่งเจ้เราพี่น้องแม่คิงคำเนาะ
เพื่อสิมาได้พี่น้องเอ้ย อันประแพจนเปียกประแพจน
น้ำตาไหลยาวๆบ่
อืม
เปียก
เฮาก็เฮาก็
ไผก็คือกันนั่นแหละ
คาดได้ซึ่งจนจนบ่กล้าถ่ายคลิปเฮาก็ดิ มันบ่มีฮอดอารมณ์สิไปถ่ายเนาะ
ลูกสาวก็แบบให้จนบ่ออกเสียง
บัดเฮา
เออไห้บ่
อืม เฮาผู้นอนในเปลกับป้าก็ย่างลงไปลงมาโลดหายเอียน่ะก็ย่างลงไปก็หายลงมาก็หาย ห่วยว่ะ ตีพันแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดลูกคือผู้แดงลูกสามเอื้อยเจ้าแฮ่งก็ยังน้อยๆอยู่ยังบ่ได้ใหญ่บ่ปานใด ไคแหน่แต่ว่าเนาะมันก็ทันสมัยแหน่โทรเห็นหน้ากันแหน่เออ
เออแม่นมันแบบ ทันสมัยหา
เจ้าผู้ให้พี่น้องเอ้ย มีแต่แม่ลูกอ่อนพี่น้องแต่แม่ลูกอ่อนสิไปทำงานแบบทางใดก็น้ำตาคุเพียๆเพียๆมีแต่ว่าสู้เท่านั้นแหละ อดเอา ไปหาก็เพื่อลูกไปเนาะ
อืมเพื่อครอบครัวอะไร
อืมเพื่อลูกเพื่อครอบครัวแหละ คันบ่มีลูกมีครอบครัวคือสิบ่ไปดอกเฮ้ย
ตะกี้ผัด
อืม
มันผัดบ่ได้ห่วงเนาะ
อืม
ห่วงแต่แม่ตะกี้น่ะ
ถ้าเรามีลูกก็ลูกอีกอยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีคือหมู่เพราะว่าเนาะ
แม่น แม่น
สร้างอนาคตไว้ให้ลูกเพราะว่าพี่น้อง
ความเรามีเหือมีแรงเนาะ
แม่น สังขารเรามันผัดเฒ่าไปคุมื้อเดะเนาะ
เออ
คันบ่หาไว้ให้ลูกผัด
ต่อไปนับมื้อแล้ว
คันคันบ่ไปก็สิบปีก็เนาะบ้านเราอะ
บ่แล้วหาบ้านมาสิหาหยัง
สิบปีก็อยู่จุดเก่าหั้นแหละ
ก็ ก็ก็พอได้กินพี่น้อง พอจะได้อยู่ได้กิน
หามาก็พอได้แต่กินพอจะได้
แม่น อืม มันก็บ่ถึงขั้นว่าอดตายพี่น้องแต่มันบ่พอได้เนาะมันบ่พอได้หยังแม่นบ่
อืม
พอได้แต่กินใส่ปากอยากใส่ท้องคันหวังว่าสิเก็บเป็นกอบเป็นกำผัดบ่มีเนาะ
อืม
ค่ารถพี่น้องเอ้ย
มาหารถ
เพิ่นว่าไป ไปอั่นทำงานน่ะมีคนให้นำหลายน่ะไปบ่เฮิงเพิ่นว่าจักหน่อยก็ได้มา
บ่
เออ เออเนาะ เพิ่นว่าอย่าให้นำกันเด้อเพิ่นว่าไปนำมันหักอดมันไปอดได้ดอก
เราน่ะหลายคนให้นำ
โอ้เธอแฮ่งอยู่สิเป็นสิบ ฮอดบ่สามเดือนโผล่มาบ่จัก มาต่อบัตรแต่สัตว์มาเลยบ่จัก มาเยี่ยมลูกเลย
มา
ลูกน่ะบ่ได้หายน้ำดอกผู้ใหญ่สองคนน่ะมีแต่ผู้น้อยแล้วเพิ่น
เอออันผู้พ่อสอนเขามาบ้านน่ะ
แม่ไป เออ ป้าอุ้มมือเหรียญมาอยู่นำเมื่อกี้ตะกี้ข่าวห้องไว้ออกมา
บ่คิดไปก็บ่มีแค่เราดอกเฮ้ยหลายคน
อืม อืมอะไรจังหวะคิดใส่หมู่แล้วก็
อา คิดใส่หมู่ก็ไคแหน่ แต่ทุกคนก็สู้คือกันหมด <coughs>
เราก็เผื่อสิไปก็เผื่อสิทำใจได้เผื่อสิชินก็เฮิงเติบอยู่แล้ว
เออ แม่น
มาลูกก็ยังบัดงอนบัดงอน
เราก็แฮ่งก็ตั้งแต่ อั่น คิงคำเกิดเนาะ
ผู้เอื้อยนั้นบ่ได้หายน้ำหนังว่าหยาบหยาบอยู่ผู้น้องนั่นแหละหายน้ำ
บ่เคยได้จากกันจักเทื่อ
แล้วจังรอรถมาพี่น้อง
ถ้าในอัปเดต
เราน่ะซิมไทยเสียไปซื้อมา ซื้อมาแล้ว
จำบ่ได้บ่
ไปแล้วย้านได้ซื้อเอาใหม่อยู่
มันก็จะได้ซื้อใหม่อะเฮ้ย
ชื่อในหน้าด่านถามไปแล้วก็ซื้อเอาโลด
นี่อะไร
ไปซื้อนำหม้องนั้นเขาก็ เราไปซื้อในอันนั้นเด้ สองร้อย
เซเว่นวะ
ในหม้อง บ่ อั่น บขส. รถมุกดาหารนั่นเด้ อั่น เขาเจ้ารับ รับเฮ็ดให้
เออ
เขาเจ้าเติมเน็ตอิหยังให้เลยเดือนหนึ่งสองร้อยบาท
พ่อใหญ่ได้จับบ่ได้ให้นำลูกชายอีกบ่
บ่แล้ว
บ่ก็ได้ว่าให้ เดี๋ยวว่าให้นำลูกชาย
อา
แนวใด
ลูกขึ้นรถเพิ่นสิให้เปื่อยเปื่อย
ตายแล้วไปว่าเนาะ
มีแต่มาส่งมีแต่มาส่งกันอันนี้ผู้สิเดินทางไปพี่น้อง
อืม
ว่าน้อยผู้หนึ่งอันนี้ก็แม่ลูกอ่อนอันนี้แฮงลูกน้อยๆน้ำตาพรางหน่วยอยู่พี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดจั่งใดไปก็ญ้อนความทุกข์ความยากเนาะยามมันบ่มี
อืม เออลูกอ่อน อืม อืม อืม
เลือกบ่ได้ไปก็เดะ
เลือกได้ก็บ่อยากไปเลยเนาะ
แม่นนั่นแหละคันเลือกได้ก็บ่อยากไปพู้นแหล้วจากหน้าบ่ถึงหลังเนาะจากหลังผัดปิดหน้าตามรถมาพี่น้องเอ้พี่น้องสิไปแล้ว
ไปบาทนี้หมวกไฟนี่นะหมวกนั่งชุยบ่
เออหมอหันนี่แหละ
นี่เด้อลืมซะ
อืมไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้วบาดนี้
ไปย่างมาแล้วก็ รถมาย่างก่อนไปแล้ว
อ๋อหิวหิวของเครื่องเครื่องไปซอยเขาเนี่ยของเขาหลายโพด <laughs> อันเดียวไปของเขาเจ้าบ่เดี๋ยวเขาก็เก๋จ้ะดอกคันเดียวก็ตอนเฮามาแหละเจ้คันเดียวก็ตอนเฮามา
อันเดียวกันบ่
เออฉันโป้งไว้แหละเฮ้ยอ่ะฉันสิให้ฉันส่งค่ารถเธอไปแต่หนีฮะนะ
บ่อย่ามาให้ฉัน
เออฉันให้
บ่บ่บ่ฉันบ่เอาฉันบ่เอา
อืม อืมเอา
หือ ฉันบ่เอา
เอาแม่
ย่อหอดปากเพื่อได้
ไปเถอะพี่น้องเลยถ่ายคลิปทั้งหายทั้งห้องบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวเมื่อผู้เดียว เนี่ยลืมเอากระแจรถแต่ พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่เนาะพี่น้องว่า ก็แค่ไปทำงานหาเงินเนาะพี่น้องบ่ บ่ได้ไป บ่ได้จากกันเลยนะแต่ว่า มันก็มันค่อยนะพี่น้องเนาะ คิดฮอดก็ไปหาได้เนาะแต่ว่าแบบมันมันแค่ค่อยมันต่ำซื่อๆนะพี่น้องเฮาก็ ก็ให้เป็นปกติเนาะพี่น้อง มันก็ไล่เป็นปกตินะเนาะพี่น้อง มีแต่มีแต่แม่ลูกอ่อนไปพี่น้องเลยคือเอื้อยผู้หนึ่งน่ะก็ให้ย่อยๆเล่ากัน เล่าแห่งลูกสามแม่ยิ่งก็สาม หายังน้อยพี่น้องยังบ่ได้ไงหัวเรียนหัว ให้ลูกอยู่น้ำพอ ให้กระจากกันกันย้อนความถูกบ่เนาะก็มีแต่คิดว่าบ่ได้มีแต่เฮาแต่เฮ็ดจังได๋แต่มันก็ มันก็อดอดบ่ได้เนาะพี่น้องน้ำตาเนาะมันก็ไหลเนาะ ครั้งแรกจากลูกจากเต้าไปเนาะพี่น้อง ไปเชียงเฮิงกะสิสิ้นอยู่ดอก ไปเชียงเฮิงกะสิสิ้นอยู่ ครั้งแรกกับบ่ตีไผดอกเนาะพี่น้อง เพื่อนพี่น้อง อีหยังอันนั้นน่ะ เฮ็ดอีหยังกันอันนั้นน่ะ
ก้อนคำนั่งอยู่ป่าพี่
ขี่หัวขี่ข้อกันอยู่เอ
ก้อนคำเลยเนี่ย
้ย
ก้อนคำนี่พอใจเนี่ย น่ะ
สีสีผู้ใหญ่กับสีเลนต่างกันเลยไผเอาน้ำให้
รู้นี่แหละ
อีแม่ไปใส่
แม่นกันกับว่าแหละ
เริ่ม
เก๊ะ ตึ๊ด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 
ว้าย
เฮ้ย มันเป็นไผ
เรื่อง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 
เป็นคนคำเลยเนี่ย
เป็นก้อนคำโอ้ย
มกน้ำมันนะ แม่จงแม่หายฟองหมก
หายไปช่วยเนี่ย
อืมเรื่อง
มันคือ มันคือกินปัดปลากูเลยนะนะ
โอ้ย
เอาไปช่วยแม่
คือบอกอิ่มเลย
มือบัทันล่างลูก
ไปล่างดิ
อีแม่บัทันล่างมือ มันมีแต่ฝุ่นนี่อีแม่ไปส่งป้ามานี่นะ
ครับปุ่มปุ่มปุ่ม
แม่แก้เสือก็ลูก
ไปห้าไปห้าไปห้า
อาที่สุดเลย
สะอาดที่สุดเลย
อ่าไป กินเลย บืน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 
พอแล้วจะดึงน้องลูก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ไปเหยียบน่ะ
จังหน่อยคนโตกาลายผัดสิได้น้ำงัวน้ำหม้อ
แมวเชียวขึ้นทง
บอบอบอคือ
อย่าเมียนี่แหละ
เออ
เมียนี่แหละมันหายจัง เมียนี่แหละเนี่ยว่าน้องนะให้มันไปจับโดดจับล่างมันน่ะ
ไปจับลูก
อืม
ห้าห้าสี่จูนแมงวัน เด้อ
อย่าเฮ็ดอย่าเอากับไฟพอไปขีดเด้อ
ดื้อค่ะพี่น้องเลย
เอาขนมกัน
ไร
มันเห็นกับไผยังวะ
เอาพี่เอาพี่
เอาไปให้พ่อมึง
ให้พ่อ
ฮะ ฮือๆจังล่ะ
พ่อ พ่อให้มึงอ่ะ
<laughs>
ลากับพี่น้องเลยพบกันคลิปหน้า
เอาขึ้นไว้กระตาพวก
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ตามาพวกตาล่างไฟไฟเอาลงมาไฟ
น่ะ เบิ่ง